นะครับ คำถามแรกเดี๋ยวครูเลือกคุณครูหนึ่งท่านเดี๋ยวให้คุณครูท่านนั้นดูเออเพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปช่วยเราด้วยนะครับอ่าท่านแรกเราจะเป็นใครดี
ใช่แล้วค่ะ คุณนุ้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวคำถามนี้จะให้ครูนุ้ยใช้สายตาอัน อันที่มี <laughs> อันที่ใส่แว่นของครูนุ้ยดูว่าเลือกมาหนึ่งคนที่ยกให้ไวที่สุด
เป็นคนที่มีตาเยอะที่สุดในโรงเรียน
อ่าใช่เราจะให้ตอบคำถามและรับของรางวัลนะครับอ่าคำถามแรกเลยครับ
คำถามแรกนะคะโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดสิ่งใดคะ
ใครใครครับคุณนุ้ยครับ อ่ะหนูลุกขึ้นมาเลยลูกลุกขึ้นมา ฮะ อ่ะหนูลุกขึ้นมาเลยลูก
อ่ะลุกขึ้นมาแล้วตอบเลยค่ะโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดสิ่งใด
อ่ะมามาเลยครับมาเลย อ่า ทำให้เกิดสิ่งใดครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มีได้ไหม อ่ะใครพร้อมยกเลย
อ่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดสิ่งใดคะ
อ่ะคุณนุ้ยบอกให้ยกใหม่เขามองไม่เห็น
อ่าโอเคทุกคนเอามือลงก่อน
เออ อ่าพร้อมคุณนุ้ยดูนะครับ
เดี๋ยวครูนุ้ยจะจับตามองเรานะคะอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วสามสี่
อ่า ใครครับ ฮะ ชินวุฒิเหรออ่าชินวุฒิมาหาคุณครูเลยครับอ่าเราได้ผู้กล้าแล้ว
ใช่แล้ว
ที่จะมาตอบคำถามของเราในเชิงวิทยาศาสตร์ของเราแล้วนะครับ
มาค่ะ
อ่า มาเดี๋ยวมาตอบคำถามเลยคำถามมีอยู่ว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดสิ่งใดครับ
ทำให้เกิดฤดูกาลถูกต้องไหมคะคุณดิ้ง
ถูกต้องครับเย้
โอเคค่ะเสียงตบมือเลยค่ะ
รบกวนครูนุ้ยมามอบของรางวัลด้วยครับอ่า
มอบของรางวัลให้กับผู้กล้าของเราในวันนี้นะคะโดยกิจกรรมของเรานะคะมี เยอะ
อ่าเดี๋ยวให้ถ่ายรูปสักครู่นะครับอ่ะคำถามต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะคำถามถัดไปนะคะ
อ่า
นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ รอยกมือเวลาครูให้สัญญาณเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวคุณครูคุณครูใครดีครับครูตั้มไหม
ครูตั้มค่ะ
อ่าครูตั้มครูตั้มเดี๋ยวดูความไวของนักเรียนเลือกมาหนึ่งท่านเลยไอ้หนึ่งคนเลยนะครับคุณครูครับอ่า
อ่ะสำหรับคำถามข้อถัดไปนะคะข้อที่สองเนาะ ถ้านักเรียนเกิดอาการเมื่อยล้าและหาวบ่อยๆ แสดงว่าร่างกายตอบสนองต่อสิ่งเร้าใด อ่ะเดี๋ยวจะให้ครูตั้มช่วยดูนะคะอ่ะถ้าใครอยากตอบคำถามสามสี่
ไปครับไปครับ อ่ะมาเลยครับลุกเลยครับอ่าคุณครูตั้มชี้มาแล้วนะครับผู้กล้าเรา
ถ้านักเรียนเกิดอาการเมื่อยล้าและหาวบ่อยๆแสดงว่าร่างกายตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดคะ
ง่วงนอนครับ
สิ่งเร้าค่ะ เอออะไรทำให้ง่วงนอนอ่ะครูมีตัวเลือกให้นะคะกอไก่แสงแดดขอไข่อุณหภูมิคอควายแก๊สออกซิเจนงองูอากาศ
อากาศ
ถูกไหมคะครูดิ้ง อ่ะกลับไปที่ค่ะ
อ่ายังไม่ถูกต้องนะครับครูตั้มอีกหนึ่งครั้งนะครับ
อ่ะอีกหนึ่งครั้งนะคะใครตอบได้นะคะถ้าใครอยากยกมือต้องมาอยู่ในบริเวณสายตาของครูตั้มนะคะ
อีกหนึ่งครั้งอ้าว ครูตั้มแล้วครูตั้มมองไม่เห็นนะลูกครูตั้มอ่ามานั่งตรงผมได้โอเค
ถ้าเราอยู่ข้างหลังครูตั้มครูตั้มจะมองไม่เห็น
อ่า
นะคะอ่ะถ้าข้อนี้ใครตอบได้นะคะสามสี่
อ่า ใครครับ อีกรอบเหรอ อ่าอีกรอบอีกรอบครูตั้มดูไม่เห็นกำลังลุก
อ่ะ เอามือลงค่ะเอามือลง
อ่าอ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวให้ครูตั้มใช้สายตาอันเฉียบแหลมในการมองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า
อ่ะถ้าพร้อมแล้วสามสี่ โอ้โหยากมาก โอเคพี่เบนค่ะ
อ่าพี่เบนซ์นะครับอ่ามาตอบคำถามเลยคำถามมีอยู่ว่า ถ้านักเรียนเกิดอาการเมื่อยล้านะครับและหาบ่อยแสดงว่านักเรียน
ตอบสนองกับสิ่งเร้าใด
อ่านักเรียนตอบสนองกับสิ่งเร้าใด ข้อที่หนึ่งช้อยก็คือกอไก่แสงแดดขอไข่อุณหภูมิคอควายแก๊สออกซิเจนงองูอากาศ
แก๊สออกซิเจน
อ่าแก๊สออกซิเจนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเรียนเชิญคุณตั้มมอบของรางวัลสักครู่หนึ่งครับ ข้อต่อไปข้อที่สามข้อที่สามเดี๋ยวให้ ครูอ่าครูอ้อครูอ้อครูอ้อรบกวนเดี๋ยวดูเด็กยกมือนิดนึงว่าจะเลือกใครนะครับคุณครูอ้อเรานะครับอ่ะคำถามข้อที่สามมีคำถามถามว่า เรา ไม่ต้อง ไม่ต้องให้พี่อ่าน
เราไม่ต้องคอยให้อาหารแก่พืช